ว่าไง
เปล่าก็ไม่มีอะไร แกเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดีนะ
เออ คือเสาร์นี้แกว่างไหมอ่ะ เราอยากให้ช่วยมาถ่ายหนังรับน้องให้หน่อยอ่ะ เฮ้ยน้องๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะ กลับดีๆนะ บ๊ายบายดีจ้ากลับดีๆกลับดี
นี่มันผ่านมา3 ปีแล้วเหรอวะ ทำไม เรารู้สึกเหมือนมันไวกว่านั้นมากเลยอะ ว่าไหม
ๆอืม ก็จริงอ่ะ แป๊บๆก็ เข้าภาคกันหมดละ เดี๋ยว ปีหน้าก็ต้องออกไปทำงานแล้วอ่ะ
เฮ้ย แต่เราดีใจนะ ที่เห็นแกถ่ายหนังอะ เฮ้ย นี่แกพกด้วยเหรอ
เออ
ขอดูหน่อยดิ เมื่อก่อนนี้แม่ง อะไรอะไรก็ดูดีไปหมดเลยเนาะ แก คือเราขอโทษว่ะ
ไม่เป็นไรเราเข้าใจเว้ย ลองทุกอย่างแต่ไม่จำเป็นต้องชอบทุกอย่าง แต่บางอย่างมันก็ทำคนเดียวไม่ได้ถูกปะ แกรู้ปะเราดีใจนะเว้ย ที่ตอนปีหนึ่งอะ มีคนชวนแกไปทำนู่นทำนี่ตั้งเยอะอะ เราไม่แอบหวังเลย ว่าวันหนึ่งอะ อาจจะมีคนชวนเราไปทำอะไรบ้าง
ก็นี่ไง แกก็ได้ทำแล้วนี่ไง
ไม่กว่าจะได้ทำอะ แล้วแบบถ้าพี่รหัสเราอะไม่ลองชวนเราไปทำ PR อะ ป่านนี้เราแม่งก็ คงยังเลือกภาคไม่ถูกอะ คือแบบ เราไม่อิจฉากันนะ ที่แม่งแค่เข้ามาปีหนึ่งอะรุ่นพี่ก็รู้จักไปหมดละ แล้วก็เดี๋ยวก็ชวนไปออกกองชวนไปถ่ายหนัง แบบได้ทำอะไรแม่งทำเยอะหมดเลยอะ คือถ้าแม่งมีคนมาชวนเราทำอย่างนั้นบ้างอะ เราไม่อาจจะได้เลือกเข้าภาคกับแกไปแล้วก็ได้
เฮ้ยไม่เอางี้ดิวะ
ทำไมอะ แม่งแบบเพราะแค่เราไม่สวยใช่ปะ หรือเพราะเราไม่เด่นพออะ มันถึงไม่เคยมีใครชวนเราไปทำอะไรเลยอะ คือต่อให้เราทำเป็นยังไงอะแม่งก็ไม่มีใครสนใจอะ มันเป็นเพราะแค่นั้นเลยใช่ปะ
เฮ้ยมันก็ไม่ใช่งานปะวะ แกฟังเรานะเว้ย โอกาสอะมันสร้างกันได้เสมอ ถ้าแกอยากจะทำอะไรอะแกก็ทำไปเลย ถ้าแกมัวแต่มาคอยคนนู้นทีคนนี้ทีอะ แกก็คงไม่เริ่มทำอะไรสักอย่างอะ แกจะคอยคาดหวังให้ทุกคนมาช่วยเหลือแกตลอดชีวิตอะ มันก็ไม่ได้ปะวะ แกต้องสู้กับมันดิ เราขอโทษ ที่เราลืมสัญญา เราเป็นคนผิดเองแหละ แต่ แค่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่า แกจะทำหนังไม่ได้เลย ถูกไหม แล้ว เป็นไงบ้างอะ โอเคไหมเรื่องแรก
ไม่รู้อะยังแบบ เหมือนมันไม่ค่อยเนียบเลยอะ
เฮ้ย แต่เราว่ามันก็ดีแล้วนะ อย่างน้อยแกก็ได้เริ่มอะ งั้น เดี๋ยวเราไปแล้วนะ ไว้คราวหน้ามาทำหนังด้วยกันอีก โอเคไหม
ขอบคุณนะ